สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเนื้อหาจากคู่มือประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคลนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการนำระบบออนไลน์เข้ามาใช้ในแวดวงการศึกษาไทยเรา ซึ่งหลักๆก็คือระบบ P-OBEC นี่แหละครับ แล้วก็ดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วย ข้อมูลเราก็มาจากคู่มือฉบับนี้โดยตรงเลย เป้าหมายก็คือสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญนะครับ ทั้งประโยชน์ความท้าทาย และก็พวกกรอบกติกาการใช้งานเทคโนโลยีเหล่านี้กันครับ เริ่มกันเลยดีกว่าครับ ตัวคู่มือเนี่ยเขาเน้นเลยว่าการมีระบบข้อมูลข่าวสารออนไลน์ที่ดีอย่าง P-OBEC นี่สำคัญมากๆ เพราะมันช่วยให้การรายงานข้อมูลง่ายขึ้น เร็วขึ้นเยอะเลยทำได้ตลอดเวลาด้วย
ค่ะ แล้วข้อมูลก็น่าเชื่อถือขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับทำให้ไม่ว่าจะเป็นครูหรือบุคลากรหรือผู้บริหารเนี่ยก็มั่นใจที่จะเอาข้อมูลไปใช้ต่อ ไปวางแผนไปพัฒนาคนได้
ที่น่าสนใจอีกอย่างคือมันไม่ได้อยู่เดียวๆนะคะ
ครับ
พวกสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ การเชื่อมโยงแบบนี้ล่ะค่ะที่มันสำคัญมาก เพราะมันเหมือนกับพยายามจะรวมข้อมูลบุคลากรเข้ากับเรื่องการเรียนการสอน ทรัพยากรอื่น ๆทำให้เห็นภาพรวมทั้งหมด
อ๋อ เข้าใจครับ
ค่ะ แล้วการพัฒนาระบบออนไลน์พวกเนี้ยมันก็ช่วยให้หน่วยงานทันโลกทันเทคโนโลยีด้วยใช่ไหมคะ การสื่อสารข้อมูลก็เร็วขึ้น เป็นแหล่งให้คนมาค้นข้อมูลได้ง่ายขึ้น ตอบโจทย์คนใช้หลายกลุ่มเลย ตั้งแต่ส่วนกลาง สพฐ เขตพื้นที่จนถึงโรงเรียนเลยค่ะ ซึ่งก็ตรงเป้าที่คู่มือบอกไว้ว่าอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน
ในคู่มือพูดถึงคำว่า HRIS ด้วยนะครับ Human Resource Information System อันนี้มันคืออะไร พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมครับ
นึกภาพตามง่าย ๆนะคะ มันก็เหมือนเป็นฐานข้อมูลกลางใหญ่ ๆ เลยค่ะ ที่เอาไว้เก็บข้อมูลสำคัญสำคัญเกี่ยวกับคนทำงานทั้งหมด ประวัติทักษะ ความสามารถผลงานอะไรพวกนี้
ครับผม
เพื่อจะเอาไปวิเคราะห์ใช้ประโยชน์ต่อได้ ซึ่ง P-OBEC ที่สพฐพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็คือ HRIS รูปแบบหนึ่งนั่นเอง แต่เป็นแบบที่ออกมาเพื่อบุคลากรทางการศึกษาโดยเฉพาะเลย ซึ่งมีจำนวนเยอะมากนะคะ เกือบเกือบ500,000 คนได้
โอ้โห เยอะจริง
ใช่ค่ะ ระบบนี้เลยต้องมีส่วนย่อยๆ เยอะมาก ครอบคลุมงานบุคคลเกือบหมด ตั้งแต่วางแผนคนจัดการประวัติ รับสมัคร ประเมินผล พัฒนาบุคลากร ไปจนถึงเรื่องเงินเดือนเลย
ๆ ครบวงจรจริง ๆ ครับ และตามคู่มือเนี่ย HRIS ที่ดี ๆ มันควรจะมีลักษณะแบบไหนบ้างครับ
หลักๆ ที่เขาเน้นเลยนะคะ คือต้องพร้อมใช้ตลอดเวลาหรือ timeliness
อืม
เรียกข้อมูลได้เร็ว speediness ข้อมูลต้องเป๊ะ ถูกต้อง accuracy ต้องครบถ้วน completeness แล้วก็ต้องตรงกับที่เราอยากรู้อยากใช้ relevance ด้วย
ครับ
ต้องเช็คที่มาที่ไปได้ verifiability ปลอดภัย security แล้วก็สำคัญคือปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ adaptability ค่ะ คุณสมบัติพวกนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้ระบบมันเป็นเครื่องมือช่วยตัดสินใจช่วยพัฒนาคนได้จริง ๆ
พอข้อมูลมันเยอะขนาดนี้แล้วยังเชื่อมกับระบบอื่น ๆ อย่าง DLTV DLIT ด้วยเนี่ยกฎกติกาคงสำคัญมากเลยนะครับ เรื่องกฎหมายนี่ตัวคู่มือพูดถึงอะไรบ้างครับ
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลเยอะ เชื่อมกันยิ่งต้องระวังเรื่องกฎหมายเป็นพิเศษเลย ในคู่มือเขาก็เน้นอยู่ 3 ฉบับหลักๆ ค่ะ มีพรบคอมพิวเตอร์ พรบข้อมูลข่าวสาร แล้วก็พรบลิขสิทธิ์ค่ะ
แต่ละฉบับมันมาเกี่ยวกับการใช้ P-OBEC ยังไงบ้างครับ พอจะสรุปให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เอาแบบกระชับๆนะคะ 1. พรบคอมพิวเตอร์ อันนี้จะเน้นเรื่องการใช้ระบบคอมพิวเตอร์กับข้อมูลให้มันถูกต้องปลอดภัย ป้องกันการทำผิด เช่น ห้ามแฮ็กเข้าระบบ หรือไปดูข้อมูลที่เราไม่มีสิทธิ์ดู
ครับ
ห้ามไปดักข้อมูลคนอื่น ห้ามแก้หรือทำลายข้อมูลมั่วๆ หรือแม้แต่ส่งเมลขยะสแปมผ่านระบบก็ผิดนะคะ แล้วก็เรื่องสำคัญคือ ห้ามเอาข้อมูลปลอม ข้อมูลเท็จ หรือข้อมูลไม่เหมาะสมเข้าระบบเด็ดขาด รวมถึงตัวสพฐเอง ก็มีหน้าที่ต้องเก็บ log หรือข้อมูลการใช้งานไว้เพื่อตรวจสอบด้วยค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นกติกาพื้นฐานการใช้ network เลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ให้ใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย ไม่ไปละเมิดใคร 2. พรบข้อมูลข่าวสาร ฉบับนี้จะพยายามหาจุดสมดุลค่ะ ระหว่างสิทธิคนทั่วไป ที่อยากรู้ข้อมูลราชการ กับการปกป้องข้อมูลบางอย่างที่เปิดเผยไม่ได้ โดยเฉพาะข้อมูลส่วนบุคคลของครูของบุคลากรในระบบ P-OBEC นี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญ
อืม ข้อมูลส่วนตัวนี่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ กฎหมายบอกเลยว่าข้อมูลส่วนบุคคลพวกนี้ต้องคุ้มครอง จะเปิดเผยทั่วไปไม่ได้ การจัดการ การเก็บ การเข้าถึงต้องระวังมากตามหลักเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ แต่ในขณะเดียวกัน ข้อมูลราชการอื่น ๆ ที่ไม่ได้เป็นข้อมูลส่วนบุคคล หรือไม่เข้าข่ายห้ามเปิดเผย ก็ต้องเปิดให้ประชาชนเข้าถึงได้นะคะ
ครับ เข้าใจแล้วครับ
3. พรบลิขสิทธิ์ อันนี้จะเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาล้วนๆเลยค่ะ ตัวโปรแกรม P-OBEC เองเนี่ยก็ถือเป็นงานมีลิขสิทธิ์ที่สพฐเป็นเจ้าของ จะเอาไปก๊อปปี้ดัดแปลงหรือเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้นะคะ ถือว่าละเมิด
ครับผม
แล้วถ้าในระบบมันมีการเชื่อมไปถึงพวกสื่อการสอนหรือข้อมูลอื่นๆ ผ่าน DLTV DLIT อย่างที่คุยกัน ก็ต้องดูลิขสิทธิ์ของสื่อพวกนั้นด้วยนะคะ แต่กฎหมายก็มีข้อยกเว้นบ้างนะคะสำหรับการใช้เพื่อการศึกษา วิจัยที่ไม่ได้หาเงินหากำไร อันนี้ก็ต้องดูเป็นเรื่องๆไปค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ การใช้ระบบออนไลน์อย่าง P-OEBEC เนี่ย มันจำเป็นมีประโยชน์มากจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าต้องทำอย่างระมัดระวังภายใต้กฎหมายทั้ง 3 ตัวนี้แหละค่ะ เพื่อให้มันสมดุลกันทั้งเรื่องประสิทธิภาพ ความโปร่งใส การคุ้มครองข้อมูลส่วนตัว แล้วก็การเคารพทรัพย์สินทางปัญญาด้วยค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับ ฟังดูแล้วการมีระบบที่ดีอย่าง P-OBEC ที่เชื่อมกับข้อมูลอื่น ๆ ได้เนี่ย มันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้จริง ๆ นะครับ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความซับซ้อนทางกฎหมายที่ต้องจัดการให้ดีเลย พอมองไปข้างหน้าก็น่าคิดต่อนะครับว่า โจทย์ใหญ่จริง ๆ คืออะไร เราจะหาจุดสมดุลที่ดีที่สุดได้ยังไงระหว่างความสะดวก ความเร็วในการเข้าถึงข้อมูลเพื่อไปพัฒนาต่อ กับการต้องปกป้องความเป็นส่วนตัว ความปลอดภัยของข้อมูลครูและบุคลากรจำนวนมหาศาลที่อยู่ในระบบนี้ ท่ามกลางเทคโนโลยีที่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อย ๆ ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ